เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปลาทูนะครับ เป็นโอท็อปชวนชิมของจันทบุรีครับ
จริงเหรอน้องเคยมาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่ครั้งแรกเวลาน่ารักมากเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ เราก็จะมีนางแบบนะคะ มาทานอาหารในวันนี้นะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศทางเข้าไปนี่แบบเลิศมาก
แล้วทำไมมันถึงขึ้นอ่ะ
ร้านปลาทู จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ทางเจ้าสาวนะคะ ได้จองให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ได้มารับทาน ค่ะน้องเจ้าสาว อันนี้จะเป็นรายต่อไปนะคะ
อุ้ย no no ค่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่ค่ะอีก
อ๋ออย่านั่นเลยใช่ไหมคะยังไม่ใช่ปัจจัยหลักนะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ ไม่ใช่ปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตแล้วไว้ก่อนไหนมาคะอุ้ยบอกว่าวิวรสหรูฮารุฮารามากเลยอ่ะ
แสงมันไม่ตกนะคะ
ตรงไหนค่ะมาน่าจะได้ซีนนะคะ ถ้ามาฝั่งนี้จะได้ซีน นั่งนั่งนั่งอันนี้นะคะ เราก็จะเห็นน้ำจิ้ม
นั่งในห้องหรือเปล่า
มีน้ำจิ้มบวย น้ำจิ้มอะไร ซีอิ๊วแล้วก็ซี
น่าจะจองไว้ทางนี้แล้วนะ
เออตรงนั้นก็วิวสวยนะ ฝั่งนี้นี่ก็คือมีความพร้อมที่จะรับประทาน ก็น่าจะเต็มนะอันดับแรกนะ หอยจ้อนะคะ
ห้อยจอ
ปกตินี่คือเราจะกินแบบหอยจ้อแบบพวกหมูใช่ไหมกุ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ที่พิเศษก็คือเป็นหอยจ้อปลาทู นะคะดูดิสุดยอดเลยนะมังซี อันนี้เจ้าอะไรคะ
เจ้าแม่
มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาซองให้เจ้าสาวนะ เราก็ได้ปิดผนึกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะมาเรามอบให้เจ้าสาวเลยใช่ไหมคะ เจ้าสาวค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กล้องวิดีโอ อันนี้วิดีโอ อ๋อได้ได้ได้ วิดีโออาหารหอยจ้อปลาทูยำขาหมูลมควันไก่ผัดเป็นมะม่วงกระเพาะปลาน้ำแดง นี่
ขา
ใช่ใช่น่ากิน
เอา
น่ากินน่ากิน
เป็นไงบ้างดูท่าเสียบออก อุ้ยเนื้อปูอัดแน่น
ปลาทู
ปลาทู
เนื้อปู ปลา
แล้วโจ้อะ โจ้มา
อะไรนะบวยใช่ไหม
อยากลองซีฟู้ดก็ได้นะโจ้
ปลาทู ไม่บอก กลิ่นปลาทูจริงๆอะค่ะ กลิ่นปลาทูขึ้นมาเลย แต่ก็มีความหนึบ แน่นของเนื้อปลาทู กลิ่นปลาทูเออแปลกดีอ่ะ
แห้ว
ชิมดูเป็นไงนะคะ เหมือนแฮมเลยอ่ะ มีความกรุบกรอบ มาแล้วอีกอันหนึ่ง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ในตะกร้าทอด
ค่ะเดี๋ยวลุยก่อนนะคะ ถ่ายก็อยากถ่ายรีวิวก็อยากรีวิว <laughs> อยากกินก็อยากกิน